เพื่อปฏิบัติจิตภาวนา เป็นการศึกษาปฏิบัติ หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เราทั้งหลาย เลื่อมใส เคารพนับถือ ประพฤติปฏิบัติตาม การปฏิบัติตามธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น เป็นการปฏิบัติที่ถูกต้อง เพราะพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นนิยานิกธรรม คือสามารถทำให้ผู้ประพฤติปฏิบัติ ออกจาก ทุกข์ได้ มีผู้ประพฤติปฏิบัติ ตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสรู้แล้ว และทรงแสดงธรรม มีคนประพฤติปฏิบัติเป็นจำนวนมาก ได้รับผลมาแล้ว จึงได้ศึกษาสืบต่อกันมา หลายพันปีแล้วจนถึงสมัยเราทั้งหลาย ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น ปัจจุบันนี้กระจายไปทั่วโลก รอบโลก ปราชญ์ทั้งหลายยอมรับว่าเป็นคำ สอนที่มีเหตุผลอันถูกต้อง คงแก่การพิสูจน์ เพราะเหตุนั้น เราทั้งหลายจึงได้พอใจ เลื่อมใสตั้งใจประพฤติปฏิบัติตาม มาลำดับ ทุกวันมา จึงได้มีสำนัก เพื่อการประพฤติปฏิบัติ เป็นที่จุดรวม ชาวพุทธของเรา เมื่อมีเวลาว่างแล้วก็ร่วมกันมาบำเพ็ญ ทำให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ไปด้วยบุญกุศล มีประการต่างๆ การภาวนาเพื่อทำจิตใจของเราให้สงบนี้ เราทั้งหลายในวันหนึ่งหนึ่ง ถ้าเราอบรมจิตใจของเรา ให้ได้ สงบ ทุกวันทุกวันถึงไม่นานชั่วระยะหนึ่ง ก็นับว่ามีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันมาก เปรียบเหมือนเราต่ออายุ ความสุขของเรา ให้มีกำลัง เพิ่ม ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะความสงบ เป็นเหตุนำมาซึ่งความสุข ถ้าเรา ไม่เจริญไม่ปฏิบัติตาม เราจะมีชีวิตอยู่นานเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าเราไม่ทำไม่ปฏิบัติแล้ว จิตใจก็ไม่สงบตามลำพัง สงบขึ้นได้อาศัยการกระทำและอาศัยการปฏิบัติ แม้เราจะได้เกิดมาสักกี่ภพกี่ชาติก็ตาม ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติดำเนินตามหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าแล้ว ธรรมเหล่านั้นก็ไม่สามารถจะปรากฏขึ้นในจิตใจของเรา ชักตัวอย่าง เหมือนกับการ เรียนหนังสือ ถ้าเราไม่ได้ ศึกษาเรียนแล้วจะมีอายุสักนานเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าเกิดมาสักกี่ชาติก็ตาม ไม่มีใครจะได้บรรลุเองก็รู้เอง มีความฉลาดเอง ส่วนความฉลาดจะต้องอาศัยการฝึกและการอบรม ต้องอาศัยการศึกษาจึงจะฉลาดได้ เกิดมาจากเบื้องต้นอันเดียวกันคือยังไม่รู้อะไร แต่เมื่อเกิดมาแล้ว มีการศึกษาต่างกัน มีความเพียรไม่เท่ากันมีสติปัญญาไม่เท่ากัน การกระทำดีและการกระทำไม่ดีไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นมนุษย์ถึงแม้ว่าจะอยู่ร่วมโลกกันก็จริง แต่การกระทำไม่เท่ากันศึกษาไม่เท่ากันนี่เอง ทำให้คนทั้งหลายเหลื่อม ล้ำสูงต่ำกว่ากัน ผู้ใดที่มี ความขยันหมั่นเพียรได้ศึกษาฝึกหัดอบรมมาก ผู้นั้นก็ชำนาญในกิจการนั้นๆมีความรู้ความสามารถจะยังผลให้สำเร็จ เกิดประโยชน์แก่ตนของตน ตามที่ตนมีความสามารถ ได้ศึกษา และปฏิบัติ ไม่ว่าทางโลก ไม่ว่าในทางธรรม ทางธรรมก็มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้นำธรรมเป็นตัวอย่าง ถ้าพระองค์มัวเมาเพลิดเพลิน เหมือนกับคนทั่วๆไป พระองค์ก็ไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า แต่พระองค์เป็นผู้มีความเพียรพยายาม มันฝึกมันศึกษา สิ่งที่แวดล้อม ด้วยเหตุด้วยผล ที่เกิดขึ้นปรากฏในตัวพระองค์และจากบุคคลอื่นภายนอก ที่อาศัยความทุกข์เป็นเหตุ ที่ทุกคนทั้งหลายไม่ต้องการ ใครๆไม่ต้องการ แต่ทุกข์เหล่านั้น ก็ยังมีปรากฏขึ้นในบุคคลที่ไม่ต้องการทุกๆคนนั่นแหละ เกิดมาแล้วก็มี สภาพอันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป เป็นธรรมดา ที่พระพุทธเจ้าได้วางหลักให้เราทั้งหลายสวดพิจารณา ภาวนาทุกวันทุกวัน เราก็สวดทุกวันเราก็ควรพิจารณาให้รู้ให้เข้าใจลึกซึ้งทุกวันทุกวัน เพื่อบำรุงความไม่ประมาท คือไม่ประมาท ในวัย ไม่ประมาทในความไม่มีโรค ไม่ประมาทในชีวิต นี่ที่เราสวดอภิณหปัจจเวกขณะ ไม่ประมาทในวัยเรามีความแก่เป็นธรรมดา นับตั้งแต่วันเกิดถ้าเราพิจารณาเห็นว่าชีวิตของเราหรืออัตภาพร่างกายของเรา มันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเข้าไปสู่ความแก่ชราทุกวันทุกวันไม่อยู่คงที่ เมื่อเรารู้ตัวเช่นนี้แล้ว เราก็จะเป็นผู้ไม่ประมาทในวัย กิจอันใดที่ดีมีประโยชน์ เราจะได้พยายาม ทำกิจนั้นๆให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ให้เหมาะสมในวัยของตน ให้ทันแก่วัยกิจการของตน ไม่ประมาทในความไม่มีโรค คนบางคน เมื่อมีกำลังวังชาสมบูรณ์บริบูรณ์ นึกว่าเรามีเรี่ยวมีแรงมีกำลัง บริบูรณ์ เราไม่เกรงกลัวใคร เราไม่เคยแพ้ใคร เราทำอะไรได้ทุกอย่าง ก็เลย มีความประมาทนึกว่าเราไม่มีโรคใช้กำลังไปในทางที่ไม่เป็นประโยชน์ ใช้ไปในทางที่ผิด เวลาค่ำคาทรุดโทรมโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมาแล้วจะมีกำลังเท่าช้างสารก็ตาม ก็อยู่ไม่ได้ แม้อัตภาพร่างกาย ที่เคยมีกำลังวังชา ไปมาเดินเหิน ทำการงานได้คล่อง แต่เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นแล้ว กำลังไม่ทราบหายไปไหน แม้แต่พยุงตัวเองก็ลุกขึ้นไม่ไหวนั่น เพราะฉะนั้นผู้ที่รู้ เช่นนี้แล้วท่านจึงเป็นผู้ไม่ประมาทรีบทำกิจที่ควรทำ เมื่อกำลังวังชามีอยู่ ใช้กำลังให้เกิดประโยชน์ อันเป็น ผลที่ให้เกิดความสุขแก่ตัวของเราเอง ไม่ประมาทในชีวิตอย่าสำคัญว่าชีวิตของเรานี้อยู่ยืนนาน แล้วมีความมัวเมาเพลิดเพลินปล่อยชีวิตที่มีอยู่ในปัจจุบันไม่ได้ทำประโยชน์อันเป็นหลัก อันเป็นคุณงามความดี เพราะฉะนั้นการพิจารณา ทุกวันทุกวัน เพื่อบำรุงความไม่ประมาทเพื่อจะได้รู้ตัว ว่าปัจจุบันนี้เราอยู่ในวัยใด ควรจะทำสิ่งใดควรจะปฏิบัติอย่างไร จึงเป็นเครื่องรับประกันความเป็นอยู่ของเราให้มีความสงบสุขมีความมั่นคง ถ้าเครื่องประกันของเราไม่มีก็นับว่าที่พึ่งของเราไม่มี เรายังไม่มีที่พึ่งอันมั่นคง ยังไม่มีที่พึ่งอันถาวร เราพึ่งวัตถุ เรียกโดยย่อว่าปัจจัยสี่สิ่งเหล่านั้นก็มีแต่หมดไปเสื่อมไปสิ้นไป เราจะต้องขวนขวายหามาอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราไม่มีกำลังวังชาแก่ชราคร่ำคร่าทรุดโทรมแล้ว เราหาไม่ได้ มันก็จะมีปัญหา เพราะฉะนั้นการรู้ตัวอย่างนี้เราก็พยายามที่จะ บำเพ็ญ ชีวิตของเราให้มีหลัก ให้มีหลักฐาน ในส่วนร่างกายและในส่วนจิตใจ ร่างกายเมื่ออาศัยวัตถุเหล่านั้น เราก็สร้างหลักสร้างฐานให้เพียงพอที่จะชีวิตนี้อยู่ได้ มีความเชื่อมั่นเท่าที่อยู่ได้ ถึงแม้ว่าจะทรุดโทรมเราก็รู้เท่าธรรมดา ใช้ปัญญาพินิจพิจารณาว่าไม่ใช่แต่เราคนเดียว ทั่วกันทั้งโลกทั่วกันทุกชีวิตที่เรียกว่าสามัญลักษณะ มีเท่ากันหมด เมื่อเกิดมาแล้วก็มีความแก่ชราเท่ากันหมด เกิดมาแล้วก็มีเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกันหมด มีหมอมีโรงพยาบาลอยู่ทุกทิศทุกทางมียาบำบัดโรคไม่ว่าชนชาติ จะพัฒนาแล้วก็ตามด้อยพัฒนาก็ตาม ล้วนแต่มีโรคภัยไข้เจ็บประจำอยู่ด้วยกันทั้งนั้นไม่ได้เลือก เพศไม่ได้เลือกภูมิ จะมีความ แตกสลายไปตามลำดับเป็นธรรมดาเมื่อเรารู้ว่าทั่วไปเป็นอย่างนี้แล้ว เราก็มารู้เท่าตามความเป็นจริง มาอบรมจิตใจ ของเรา ให้มีสติ กำหนดรู้ เพื่อไม่ให้หลงมาก่อกวนจิตใจของเราให้มีทุกข์มีความขับแค้นใจเสียใจน้อยใจเพราะอาการที่มันเป็นตามสภาวะธรรม เราจะได้อบรมจิตใจของเราให้ผ่องแผ้ว ให้ปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นอย่ายึดมั่นถือมั่นสำคัญเป็นตนเป็นตัวของตน เมื่อเราพิจารณาแยกประเภท สิ่งเหล่านั้นก็เป็นส่วนนั้น เหมือนกับเราสวดกายคตาสติกรรมฐานภาวนา เกสาผมโลมาขนนขาเล็บทันตาฟันตาโจหนัง เป็นมูลกรรมฐาน ที่เราทั้งหลายควรพิจารณาแยกแต่ละอย่างละอย่าง ให้เป็นสภาวะ ให้เป็นของธรรมชาติ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา เมื่อเกิดขึ้นแล้วมันก็สลายไปสู่สภาวะเดิม เป็นธาตุสี่ไปตามลำดับ เมื่อเรามารู้ความจริงข้อนี้แล้วจิตของเราสามารถเป็นกลาง ปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นไม่ยึดมั่นสำคัญเป็นตัวเป็นตนจริงๆเวลาพิบัติชำรุดทรุดโทรมไปแล้วจิตใจของเราสงบได้ปล่อยวางได้ แล้วก็สามารถสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในจิตใจของเราได้ สิ่งเหล่านั้นไม่ได้กระทบกระเทือนจิตใจของเราผู้ไม่หลง ผู้มีจิตได้รับการภาวนาแล้วมารู้ความจริง เมื่อจิตไม่หวั่นไหวต่อสิ่งที่กระทบเหล่านั้นบังเกิดขึ้น ในใจของเราแล้ว เราก็สามารถที่จะเข้าไปสงบทำจิตใจของเราให้ผ่องแผ้วหรือให้ผ่องใส ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เราไม่หวั่นไหวมีความสงบเป็นปกติ เราได้ถึงซึ่งความสงบ สุข โดยเราที่ ไม่ได้อุปทานยึดมั่นถือมั่น สำคัญหมาย ที่อาศัยสติปัญญาที่เราได้ศึกษารู้ความจริง แล้วปลดปล่อยเปลื้อง สิ่งที่เป็นเหตุให้ทุกข์เหล่านั้น ให้หลุดออกจากความเห็นความคิดในจิตใจของเราได้สิ้นเชิง ความคิดของเราเหลือแต่ธรรมชาติ ที่มันว่าง จาก การอุปทานยึดมั่นสำคัญผิด เราก็อยู่เป็นเอกเทศ โดยเฉพาะ มีความเบากาย มีความผ่องใสในกายในจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายพยายาม ให้รู้หลักความจริงแล้วค่อยปล่อยวางทีละชั้นแต่ละขั้น พิจารณากายรู้ความจริงแล้วก็ปล่อยวางกาย พิจารณาอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับจิต รู้ความจริงแล้วก็ปล่อยวางอารมณ์เหล่านั้นอีก เหลือแต่ธรรมธาตุรู้ ที่ส่งตัวของมันเอง โดยไม่ได้เกาะเกี่ยวกับอารมณ์อื่นๆ ถึงสภาวะธาตุสภาวะธรรม ตามความเป็นจริงจิตของเราก็ได้บรรลุถึงซึ่งความสงบความวิเวก เป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ในการภาวนาทำจิตใจให้สงบ ปล่อยวางจากอารมณ์ ทั้งหลายที่ เป็นอารมณ์หยาบ เข้าไปสู่อารมณ์ละเอียดไปตามลำดับ ได้ความสุขดังนี้เพราะฉะนั้นเราควรพยายาม นี่แหละเป็นที่พึ่งอันเกษมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ เมื่อเราได้เข้าถึงความสงบแล้ว พ้นจากทุกข์ทั้งปวง ถ้าเราสงบชั่วคราวก็พ้นชั่วคราว ถ้าสงบได้สิ้นเชิง ก็พ้นได้ตลอดไป พระพุทธเจ้าพระองค์สามารถกำจัดสิ่งที่มาก่อกวนไม่ให้สงบหมดสิ้นเชิงจิตใจเข้าสู่ ในสภาวะธรรม คือสงบตลอดถาวรมั่นคง พระองค์ก็ได้ความสุขอันถาวร เหตุนี้เราทั้งหลายควรพยายามชำระจิตใจทุกวันทุกวัน ในวันหนึ่งหนึ่งให้ได้ความสงบ เบื้องต้นเรามีแต่ละเสียก่อน เราไม่เอาอะไรละอารมณ์ที่หยาบหยาบก็ละไปละไปจนถึงอารมณ์ละเอียด จนถึงจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแน่วแน่ผ่องใสภายใน เมื่อละอารมณ์ อันหยาบหยาบได้แล้ว จิตใจนี่จะมีประภัสสรของมันเอง ทำให้เลื่อมใสเหมือนกับ เพชรพลอยที่อยู่ในหิน เมื่อหินยังหุ้มห่ออยู่มันก็ไม่มีรัศมีประภัสสร นึกว่าหินธรรมดา ต่อเมื่อในช่างไปเจียระไนขัดเกลาเอาหิน มลทินของ เพชรพลอยออกแล้วเหลือแต่ธรรมชาติ อันมีค่าราคาอันสูง จิตใจของเราท่านก็เปรียบด้วยรัตนะ เมื่อขัดเกลากำจัด มลทินออกได้แล้วก็เหลือธรรมชาติบริสุทธิ์ ธรรมชาติที่สะอาดมีคุณค่า เพราะเหตุนั้นเราทั้งหลายพึงพยายามภาวนาเพื่อชำระมลทิน ใจได้เข้าถึงความสงบ ดังบรรยายมา ยุติแต่